ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง จะไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้กำลังออกจากหมู่บ้าน นี่จะไปเที่ยวที่ ปทุมธานี วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็มีคนก็ออกเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ ออกเที่ยวเยอะหรือออกไปทำงานกันไปเลยเนี่ยน่าจะออกไปทำงานด้วย ไปเที่ยวด้วย ตรงนี้ก็เป็นแยก ตรงรังสิตนะครับแยกรังสิตนครนายกเป็นตรงฟิวเจอร์พาร์ค ตอนเช้าๆก็มี ตอนวันนี้วันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นทิวทัศน์สะพาน ยูเทิร์นที่จะไปทาง ปทุมธานี ให้ชมทิวทัศน์ตอนเช้าๆนะครับ นี่ก็มาถึงตรงหน้า ตลาดรังสิตนะครับตลาดรังสิตหมู่บ้าน รัตนโกสินทร์200 ปี รถก็วิ่งเยอะพอสมควรจะไปปทุมธานี ปกติก็จะมีรถเยอะเหมือนกัน เพราะว่าคนออกไปทำงานด้วยไปต่างจังหวัดด้วย ถนนเส้นนี้ไปปทุมธานีก็จะไป ทะลุไปถึงจังหวัดนครปฐม นะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ ฝนฟ้าไม่ตกแดดเปรี้ยงเลย อันนี้ก็ มาถึงทางที่จะจากรังสิตไปปทุมธานี รถก็เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ถึงแยกบ้านกลางนะครับ แยกบ้านกลางจะไปปทุมธานี ตรงโรงพยาบาล กรุงสยามเซ็นคาร์ลอส แยกที่จะเลี้ยวไป ตรงนี้มันจะเลี้ยวไปทางปากเกร็ดก็ได้ เลี้ยวไปทางปทุมธานีก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตัวจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ต่างจังหวัด วันเสาร์เป็นวันหยุดนะเป็นวันหยุดราชการ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนเช้าๆก็ รถเยอะไม่เท่าไหร่ ข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดปทุมธานีนะครับ ตลาดของตัวจังหวัดของเทศบาลเมืองปทุมธานี ตอนนี้น้ำก็คงลดแล้วล่ะน้ำไม่ท่วมแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงที่เราจะมาเที่ยวแล้วนะครับ คือ ที่วัดโสภาราม จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตรงนี้บริเวณที่เราจะมาวันนี้ครับ มาถึงเรียบร้อย